ว่าสิเดินทางครับ
นะคะเดี๋ยวลุงป้านะจะพาไปดูเห็ดนะคะ
ลุงพันธุ์บอกว่าจะเดินทางเนาะ ก็ยังไม่ไปเนาะ
ดอกใหญ่มากเลย ตรงนู้น
พอดีเลยเมื่อวานที่ฝนตกใส่พอดีแบบสุดยอดเลย
ดอกเดียว
ก็แกงดอกเดียวนั่นแหละ
แกงดอกเดียวใส่น้ำเต็มหม้อ
ลุงเหยียบโอ้ลุง
แน่นิ่งปิ้งดอกคนมาก
เหยียบได้ไงเนี่ย พอมันโตขึ้นมันจะเป็นกลมๆเลย เราก็จะไม่ให้มันสูงไง
วัดถ่ายมาบอกมัน
เดี๋ยว
ไปใช้กันบัด
เฮ็ดดอกเดียวเนี่ยไปเป็นซ่ามันสิบอก
โอ้เนาะเฮ็ดดอกป้าอยู่นู่นเฮ็ดดอกเดียวนึงก็ได้
ต้นเก้าป่ะ
น้องเมย์จะพาป้าไปไหน
ไปดูเห็ดดอกเดียว
เห็ดดอกเดียว
เห็ดดอกเดียวไปกันแบบขนาดนี้เลยนะ FC
เราจะแบ่งกันกินยังไงดีคะภาษา
ไม่ใช่เห็ดดอกเดียวนี่ไปกันหลายรอบเลยเหรอ
นี่นะคะเราไปดูเห็ดกันนะคะ ก็เป็นคลิปชมเห็ดนะคะ
แล้วก็
เดี๋ยวพยายามทำให้มันแน่นนะ ตรงไหนที่เราเหยียบเมื่อวานนี่เห็นไหมเนี่ยมันแน่นเลยอ่ะ ถ้าเราเหยียบ
วันนี้ต้องเหยียบ วันนี้ต้องเหยียบทั้งวันป้า
ต้องเหยียบอีก ต้องเหยียบอีก
เหยียบตอนนี้มันเปียกๆนี่แหละ
ใช่ มันจะแน่นเนาะ มันจะได้
ถ้าใส่บูทมาก็จะโอเคนะคะถ้าใส่รองเท้า
รอยสัตว์ป่า รอยฮะ รอยหมาแล้วรอยสัตว์ป่า
นะคะ FC ที่บอกว่าไม่เห็นป้าใส่หมวกวันนี้ป้าใส่แล้วนะคะ
นี่ก็ใส่แล้วค่ะ
นี่ค่ะ
มีรถขยะวิ่งผ่านด้วย
โอ้ นี่นะ
ติดด้วยอ่ะติดด้วย สวัสดีครับด้วยเขาบอกอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวโบกมือก่อนรถขยะ
สวัสดีครับด้วย
โอ้
ต่อไปเราจะทำทุกคนก็จะทำงานน้อยลงเพราะว่าน่าจะมี
โอ้ยขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วเห็ดนะคะ นี่เรามาเจอเห็ดแล้วนะคะ ขึ้นอีกแล้วนะคะ
เมื่อวานมันยังไม่
มันไข่อยู่ไงเมื่อวานเนี่ยโอ้โหดอกเดียวลุมกันใหญ่เลยค่ะทุกคน โอ้สองดอก
สองดอกค่ะ
สองดอกค่ะทุกคน
นี่
ภาพบรรยากาศค่ะ
เราไม่กล้าเก็บค่ะเราไม่ไปให้มันเป็นเชื้อดีไหมเพราะมันดอกเดียวเนี่ย
อย่าตอนยันตอนบ่ายๆเดี๋ยวตัวนั้นมันก็จะบานขึ้นมา
ปล่อยให้มันแก่มันก็จะเป็นเชื้อมันนะ
อ๋อค่ะ
ปล่อยให้มันแก่เลย
คืนเดียวมันจะโตได้ขนาดนี้
ใช่
มันจะบานตลอดเนาะ
อยู่กอกเนี่ย
โอ้ตรงนี้ก็มีด้วย
มาจากไหนเนี่ย
โอ้ตรงนี้ก็มีด้วย
ไหนพี่เพื่อน
นี่ค่ะ
แล้วไม่ต้องห่วง
นี่ค่ะน้องเมย์เห็นไหม
น้องสองดอก
ใช่
ทิ้งไปแล้ว
นี่นะ
เจ้าของที่ไม่ไปปักไว้ตรง
โมเมนต์มันมีอยู่บนในไตหญ้านี่เนาะ
อือฮึ
ในที่ถมไว้นี่
ไม่อัน มันมีเชื้อ มันมีเชื้อ
เราจะได้กินเห็ด
เยอะมากๆ
มันมีเชื้อของมัน
นี่ก็มีเอามันปลูกไว้
ไหน จริงเหรอ
ที่ทำไปก็มีนะ
ไหน
เพราะว่ามันมีไข่อยู่ไง
อืม
ตรงนี้ก็มีนี่มุมเนี้ยตรงที่ไอ้มนยืนเนี่ย
เห็นอยู่
ตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวก็จะต้อง
เชื้อมันขึ้นเนาะก็เปิดเบิ่งตัว
อ๋อ
โอ้ยยังไง เนี่ย
นี่นะคะป้าแตนก็เห็นแล้วนะคะ
นู่นไงอยู่ตรงใบไม้ป้าไว้
เนี่ย ถ้าเรามันไม่มีเยอะเราก็ปล่อยไว้ให้เป็นเชื้อก็ได้เพราะว่าปีนี้มันออกมาแล้ว
ขึ้นแล้วโอ้นี่เด็ดใคร
ให้มันเป็นเชื้อเห็ดเลย
มีไข่มันบอก
เก่า
เชื้อขายอยู่นะป้าเราซื้อมาหวานดีไหม
ไม่มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำเชื้อเห็ดอ่ะมันเป็นน้ำ
เราซื้อมาหวานดีไหม
จริงๆอ่ะ
แต่ว่ากินนี่คอยอยากบอกเลยว่า
ทำไม
สวมซิปถังยังบ่ทอ
เชื้อเห็ดเนี่ยเหรอ
มันเหม็นเหม็นมากเชื้อเห็ดอ่ะ
เราก็รอให้มันแก่ให้มันเท่าแล้วเราก็เอาไปบี้ใส่กับน้ำบี้ใส่
แล้วก็ไป
แล้วก็มาโรยมันก็เป็นเชื้อเห็ดเลยมันจะเยอะ
อันนี้เชื้อธรรมศาสตร์แต่ว่า
เนี่ยดอกนี้ถ้าเราให้มันบานนะให้มัน
ถ้าเชื้อธรรมชาติถ้าเราแบบบีบๆแล้วก็โยนอ่ะ มันก็จะดีนะ
แล้วก็
มัน
แบบนี้มัน
เพราะว่ามันเพราะว่าเชื้อไอ้เห็ดอ่ะมันจะมีสปอร์ของมัน
ป้า
ใช่
แอนคิดว่าตรงเนี้ยเราน่าจะได้เก็บเห็ดกินอีกนาน
ไม่เป็นฤดูของมันอยู่
ใช่ค่ะ
ถ้าฤดูเห็ดมันก็จะขึ้นแต่วันนี้ก็ยูทูบเบอร์ก็น้ำมันเติมไปเยอะกันหรือเปล่า
นี่นะคะเนาะเรามาดูเห็ดแล้วนะคะ เราก็เดินกลับนะคะ เนาะ
เสาไฟฟ้านะว่ากว้างยาวเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่แล้วก็จะฝังหลักลงไป
อืม
เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเหมือนที่นี่ใช่ไหมอย่างเมื่อกี้รถเก็บขยะเมื่อกี้นะผ่านแล้วจะบอกสวัสดีค่ะบอกมือให้เรา
ค่ะ
มันแสดงถึงความเป็นมิตรภาพที่ดี
ค่ะ
เขาเรียกว่าดีที่เราได้มาตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ลุงบอกว่าต่อไปเราจะได้ใช้บริการค่ะ
ใช่แล้ว แต่ก็ต้องเลือกอีกยาวแต่ว่าอนาคตแต่คือลุงพันธุ์จะได้ไม่ต้องลำบากแล้วเก็บขยะให้กับทุกคน ทุกคนก็ต้องช่วยกันนะ
ช่วยกันค่ะ
เวลาขวดน้ำขวดอะไรกินเนี่ยอย่าทิ้งตรงเนี่ยตามโคนต้นไม้เนี่ยให้เก็บให้หมดนะอย่ามือไวต้องทิ้งขยะที่เดียวเลยจะได้ไม่สะอาดตาเนี่ยยังหนึ่งขวดไม่รู้ใครกินเนี่ยเมื่อวานลุงพันธุ์ก็เก็บไปรอบนึงแล้วก็ใครที่
มือไวแต่มือไวเก็บเนาะ
อะไรก็ ดูแลตัวเอง
ไม่ใช่มือไวทิ้ง
มือไวเก็บนะมือไวทิ้งไม่เอา
มือไวได้มือไวเก็บ
ดูแลช่วยร่วมด้วยช่วยกัน ก็จะสะอาด เป็นชุมชนที่น่าอยู่สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปนี้นะคะทุกคน
มาเมื่อวานก็พูดไปเนาะ
ป้าสีดอกเราไว้ทำพันบอก
ใช่แล้วเอาไว้แห้งแม่เราเอาไว้เป็นพันนะถ้าก็นั้นมันเถาแล้วก็ห้างก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็เขาบีบอะนี่มันจะหลายเก่า
เดี๋ยวเราไปไว้ต้นอื่นอีกด้วย
เอาไปเทมันก็จะขึ้นใช่ไหม
ทิ้งไว้ตรงโคนนะ
ใช่เอาเข้าโคน
อันนี้ก็ได้ข่าวว่าทีมนี้จะกลับวันนี้
ค่ะ
ค่ะ ก็มาเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
จ้า
เดินทางกลับตอนเวลาเท่าไหร่คะแม่
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
เต็มที่เอาจนพ่อนอนถ่ายแล้วก็กลับ
โอ้ดีใจด้วยนะคลิปเมื่อเช้าคลิปเมื่อวานนี้โอ้โห
โอ้ขอบคุณ
คลิปอะไรปังแม่
ขอบคุณ FC มากๆเลย
คลิปอะไรปังไม่ได้ดูเลย
วันเดียวเองเกือบแสนแล้ว
อ๋อคลิปตอนที่พ่อนี่แหละ พัฒนาตรงที่เรา
อ๋อที่ดูแล้วอ๋อคลิปนั้นค่ะ
เอารถมาเหยียบออกอ้าวแต่ว่าอย่าเอาหลายคันเด้อเอารถจ่าเอ็มคนเดียวซะก่อนเพราะว่าให้แกซิ่ง
ถ้าเหยียบแล้วมันจะเป็นรอยแบบนี้นะคะ FC ทุกคนรอยรถนะคะมันจะทำให้ดิน
เดี๋ยวติดล้อ
เดี๋ยวให้มันแดดก่อนบอกพ่อ
ทำให้ดินแน่นนะคะ เวลาเราเดินเนี่ย
จะแดดสักหน่อยเลยให้จ่าเอ็มจัดการ
มีอะไร
บดดิน
ไปซื้อท่อมาให้เขากิ้ง
รถแรง
กิ้งไปกิ้งมา
ซื้อท่อจะกิ้งแล้ว
คกก็ได้นะ
ฮะ
คก
ล้อมันคนละอย่าง
คกมันซื้อยาก
ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยรัวขากล้องมา ล้อรถไปข้างหลังวันไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่รถแม่หรือเปล่า
ฮะ
อยู่รถแม่สาเปล่า
อ้าวใครไปนู่นอ่ะ
ไม่เมื่อวานน่ะ
ไม่ป้าเขารถกระบะคันนี้นะ
อ้าว
ป้าเป็นคนขึ้นเองขากล้อง ขากล้องใหญ่ใหญ่อ่ะป้าจะเอาไว้ตั้งเวลา
อาจจะลืมไว้ที่นั่นบ้างหรือเปล่าป้า
ไร้ใส่
เอาแล้วป้าลืมหรือเปล่า
ป้าไม่ได้เอาลงนะเมื่อวานนี่น่ะ
กล้อง
อ่ะก็นั่นแหละป้าไม่ได้เอาลงไง
อ้าว
แสดงว่ามีคนเอาไปใช้แล้วไม่เก็บให้
นั่นแหละใครเอาไปนี่
มั่นใจ
นี่นะคะก็ป้าก็กำลังหาขาตั้งกล้องอยู่นะคะ
ฟังแน่นอน
นี่ว่าตำแหน่ง
วัดที่ไทยบ้านนอกเจ้าตัวนั่งเข้ามึงก็มัง
44แล้วค่ะเนาะโอ้โหยาวเท่าไหร่
โอ้44 เมตร
44
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ TP Skin นะคะเฟื่องบุญชู Channel นะคะ สวัสดีค่ะ